โทรทัศน์รวมใจเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย เสนอ
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบายซ่าฮา
บายซ่าฮาเฮ
เฮ
<coughs> เป็นประจำนะครับพบกับผมตลกหน้าตาดีหยองลูกหยีนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 16 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีครับ
ครับผมวันนี้นะฮะต๋องชวนชื่นก็มาประกบคู่กับหลวงพ่อนะฮะ
ครับเจริญพรจะบ้าหรือเปล่า
แหมเห็นเล่นหนังเรื่องละครเรื่องไหนก็เล่นเป็นพ่อหลวงพ่อทุกทีเลยนะฮะท่านผู้ชมสามารถรับชมรายการของเราได้นะถึง3ช่องทางนะฮะนั่นก็คือพอใจชาแนลนะครับเพลินใจทีวีเบาใจทีวีหรือท่านที่จะชมทางออนไลน์ก็เข้าไปที่นะฮะ
หลวงพ่อ ฮะ
www.pojaichannel.com นะครับผม
นะครับ บอกซ้ำย้ำเตือนนะครับถ้าเล่นเกมกับเราก็ 02 อย่างเดียวนะครับท่านที่สนใจผลิตภัณฑ์ของเจนี่ฟู้ดก็โทรในช่วงเวลาของพวกเราหรือเบอร์ตรง
ฮะ
0800224545 ตอนนี้นะครับสั่งกับพวกเราจะสบายใจนะของปลอมมากมายจับกันไม่เว้นแต่ละวันนะครับ
ครับผมใครที่ ได้รับของปลอมนะฮะเวลาจะซื้อสินค้าของเราเนี่ยนะฮะ
ฮะ ฮะ
จดชื่อนะฮะของผู้ขายนะฮะร้านค้าที่จำหน่ายให้ท่านนะฮะจริงๆแล้วของเรานะฮะอยากให้ท่านนะฮะ
ฮะ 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 ซื้อหน้าจออย่างเดียว
ในรายการของเราอย่างเดียวนะครับของแท้แน่นอนมีอย.รับประกันนะครับเอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงแรกนะฮะไปพบกับช่วงแก๊กซ่าฮาเฮ
ฮะ ครับ ฮะ
ช่วงกักซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
นะ
เอาละแก๊กแรกวันนี้เขาบอกว่าการที่คนเราเนี่ยไปสาบทสาบานอะไรไปเยอะแยะบางทีก็มีการลืมบ้างนะ
ลืม
หรือว่าใส่ของปลอมในคอแล้วฝนฟ้ามาเนี่ยเขานึกคึกขนองนี่ก็ไม่กล้าใส่กลัวฟ้าผ่า
บางคนก็พูดปากพร่อยไงให้ตายให้ฟ้าผ่าตายอะไรเงี้ย
นี่นะฮะ
ไปดูนี่กลางวันยังผ่ากันเลย
อ่ะฟ้าผ่าตอนกลางวันเป็นไงไปดูครับ
เดี๋ยว จะเล่า
แล้วเป็นไรเสียงแห้งเลย
ไม่รู้พักนี้เสียงมันแห้ง
อ๋อเหรอ เอางี้พยายามดันเสียงออกมาให้เต็มที่หน่อยเลิกเล่าอะไรฟังหน่อยมาดิ เออ
มาแล้ว
เออเออเออ
ในชีวิตเคยสาบานอะไรไว้ไหม
เคยสาบานไม่เคยไม่ค่อยสาบานนะไอ้เรื่องสาบานไม่ค่อยอยากสาบาน
ดีแล้วอะไรจะไปสาบานเลย
เออ
เดี๋ยวมันจะเหมือนกับเรื่องนี้
อะไรเรื่องอะไรเรื่องอะไร
กับไอ้ชัย
อืม
เพื่อนกันสมัยอยู่บ้านนอก
เออเหรอ
อยู่บ้านนอก
ทำไม
ช่วงกลางวันประมาณสักตอนเที่ยง
อ่า
แดดกำลังเปรี้ยงๆเลยนะไอ้ชัยมันนุ่งผ้าขาวม้าออกผืนนึง
อ่าอ่า เออเออ
ยืนอยู่นอกอาชานบ้าน บ้านนอกมันจะมี
เออใช่ใช่มันนอกมันจะมีนอกชานนอกชาน
นุ่งผ้าขาวม้าผืนหนึ่ง
เออเออ
เหงื่อนี่โซกเลยนะ
เอ้าไม่ทำอะไรไม่ทำอะไรมาเหงื่อโซ่
เหงื่อนี่โซกเลย เอาอะไรก็ไม่รู้มันก็พัดอยู่เงี้ย
เออเออ
พัดอยู่เงี้ยสักพักหนึ่งอ่ะ
เออเออ
มีคนหามศพผ่านหน้าบ้านมัน
เอ้า
มันก็ตะโกนถามเอ้าลุงผู้ใหญ่
เออ
นั่นน่ะศพใครอ่ะ ลุงผู้ใหญ่บอกอ๋อศพไอ้จอยมัน
เออ อ๋อเหรอ
เอ้าแล้วไอ้ชัยก็ถามเอ้าไอ้จอยตายแล้วเหรอลุงผู้ใหญ่บอกเออมันเป็นอะไรตายลุงผู้ใหญ่
อ่า
อ๋อ ไอ้นี่มันพิเรน
ทำไม
ชอบล่อเมียตอนกลางวัน
เออเหรอ
ฟ้าก็เลยผ่าตาย
นั่นไง
เมียไอ้ชัยได้ยิน
เออ
รีบดึงไอ้ชัยเข้าห้องเลย
เอ้า
มึงจะยืนทำอะไรตรงนี้เรา
เออ
เดี๋ยวฟ้าก็ผ่ามึงอีกคนนึงหรอก
เอ้าแสดงว่าไอ้เมียใจกำลังทำอะไรกันอยู่อะดิ <laughs> ดี
ล่อเมียตอนกลางวัน
ก็นั่นนะสิดีนะเดชบุญที่เราไม่ได้สาบาน
จะไปสาบานอะไร
นี่นี่จอร์จ เชื่อไหม
ไม่แห้งแล้ว
เสียงแห้งแล้วนี่คำโบราณเขาว่าไว้นะจอร์จ เขาบอกคนที่จะมีอะไรกับเมียตอนกลางวันเนี่ย ส่วนมากเสียงจะแห้ง
ลา
นะ
เออ
ของพวกนี้เนี่ยไม่ได้มองว่ากลางวันกลางคืนใช่ไหมพี่
โอ้ยเราจะไปมีเวลาอะไรล่ะเราทำงานกลางคืนน่ะ
<laughs> เรื่องที่สอง
เรื่องอะไร
อ้าวของพี่ไงนี่ไง
<laughs> มีเพื่อนเป็นชาวต่างชาติ
โอ้นี่เห็นบอกไปต่างประเทศบ่อย
ไปบ่อย
เออ
เรามีเพื่อนเป็นต่างชาติต่างชาติเขาจะคุยกันยังไง
ฮัลโหลไฮ
ไม่ได้ ไม่ไหวดีนะเราเกิดเป็นคนไทยถ้าเราไปเกิดอยู่อเมริกาไม่รู้เราจะคุยกับเขายังไงนะ
เอามา
ก็คุยกับเขาไม่รู้เรื่องเนี่ยมันคนละภาษากันไง
ก็นั่นน่ะสิเอาไปดูเนี่ยฮะมีเพื่อนชาวต่างชาติเขาคุยยังไง ไปครับ
คนไทยปะเนี่ย
โอ้ยผมคนไทยชัดเป๊ะ
<laughs> เป็นคนไทยเที่ยวเมืองไทยกินของไทยใช้ของไทย
ถูกต้องพี่
ต้องเที่ยวเมืองไทยเราอ่ะ
ผมเที่ยวเมืองไทยไง
ชอบเหรอชอบเที่ยว
ชอบเที่ยว
เที่ยวที่ไหน
สวนลุม
ไปทำไมสวนลุม
ไปซื้อของไงสวนลุมนี่ไงในพลาซ่า
อ๋อไนท์บาซา โอ้ไม่สถานที่ท่องเที่ยวเด็กพวกน้ำตกทะเลอะไรพวกนี้ชอบที่ไหน
ผมชอบเที่ยวน้ำตก
น้ำตกชอบทะเลทะเล
ไหน ชอบเที่ยวทะเล
หัวหินหัวหินอุ้ยฝรั่งสาว
สาวๆเลยเหรอ
สาวๆที่สวยงั้นเลย
หุ่นดี
พี่แยกตัวออกมาจากเมีย
อ่ะฮะ
สาวๆตรงนี้กรี๊ดเลยเต็มเลยอะ
เต็มเลยเหรอ
ฝรั่งอะแต่คุยเขาไม่รู้เรื่องไง
ไปคุยกับเขาทำไมอ่ะ
ชาวต่างประชาติคุยไม่รู้เรื่อง
ชาวต่างประเทศ
คุยไม่รู้เรื่อง
ที่คุยไม่รู้เรื่องใช่ไหม
ครับผม
ผมมีมาเพื่อนผมนี่จบนอกมาเลย
เมีย มีเป็นอะไรเป็นล่าม
เป็นล่ามอยู่เมืองนอก
ครับผม
เพิ่งจบมาหมาดๆเลยภาษาอังกฤษก็พูดได้ภาษาจีนก็พูดได้เกาหลีพูดได้
จริงไหม จริงมะเนี่ย
จริง
โอ้
เอามาเลยนะโอ้โห
ครับผมครับ
สวัสดี
Hello
ฮัลโหลนี่ฮัลโหลแล้วนี
Hello What's your name?
่ เป๊ะ
Okay. Thank you. Mr. Can I survive? What's your name?
ไฟ
So okay, okay.
โอ เค
ไปฮ่องกง
งงไหม
ไม่งง
เอา
งงไหมมึงก็ไม่งงกูงงงงกูก็งงผมไม่งงครับผมครับผม
เออ เอาวะ
กูไม่งงมันเลย
ครับผมโอ้อะไรมึงอ้วน
พามาผิดนะ
บ้าครับผม
โอ้ยพี่หยอง เพื่อนพี่หยองเนี่ยไม่ใช่ต่างชาติแล้วล่ะสงสัยเป็นต่างดาว
ต่างดาว
ดาวซินโดรม
มันมาจาก <laughs> โอ้ งงกันไม่ใหญ่เลย
ก็คลายเครียดกันนะฮะแก๊กสองแก๊กนะฮะช่วงนี้เดี๋ยวไปพักดื่มเจนี่ฟู้ดกันสักหน่อยดีไหม
ฮะแล้วกลับมาช่วงหน้ามาแจกซ่าฮาเฮกันครับ
สักครู่เดียวครับ
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
อื
อย่าโหบโตโซโซ มาที่โก โอโออับแล้วโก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  คือโมมาก็โอ้โห
โอ้
ฟ้าคงไม่ครึ้มนะฟ้าจะเปิดว่าเข้าหน้าหนาวแล้ว หน้านี้ก็จะมีว่าจบมีก็มีกบจำศีลนะพี่หน้าเกี่ยวข้าวเอาละช่วงนี้นะฮะมาพบกับช่วงที่2ของรายการของเราแจกซ่าฮา
กบจำศีลกบ
เฮ ไปชมกติกากันครับ
กติกาแจกซ่าฮาเฮ เราจะมีแผ่นป้ายทั้งหมด 10 แผ่นป้าย ภายใน 10 แผ่นป้ายนี้จะมีเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ 5 กล่อง กล่องเล็กอีก 5 กล่อง เราจะทำการคล้าแผ่นป้ายทั้งหมด แล้วเลือกมาเพียง 3 แผ่นป้าย จากนั้นพิธีกรจะเปิดเฉลยให้ 1 แผ่นป้าย แล้วให้คุณผู้ชมทายต่ออีก 2 แผ่นป้าย ว่าหลังแผ่นป้ายนั้นจะเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องเล็ก หรือเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ หากตอบถูกทั้งหมด คุณผู้ชมจะมีสิทธิ์เปิดป้ายรางวัล 1 ครั้ง และแผ่นป้ายรางวัลทั้ง 5 ใบ มีรางวัลดังนี้ค่ะ กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงตรานาโนคอฟฟี่ 2 กล่อง มูลค่า 450 บาท เสื้อที่ระลึกจากทางรายการ คุณผู้ชมสามารถเลือกได้ ระหว่างเสื้อแจ็คเก็ตจากเจนี่ฟู้ดหรือเสื้อจากสโมสรเจนี่ฟู้ดสมุทรสงคราม FC เงินสด 1,000 บาท เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ดกล่องเล็ก มูลค่า 2,200 บาท และถ้าหากเปิดพบป้ายนายพลคนขอนแก่น รับไปเลยเงินสดจำนวน 2,000 บาท เริ่มโทรเข้ามาตอนนี้เลยนะคะ 026922818 9
เอาละครับ เราจะมาเริ่มแจกกันนะฮะท่านที่โทรมาเล่นเกมฮะโทรไปที่ 026922818-9 นะฮะโทรสั่งซื้อเจนวูดที่หมายเลขของพี่หยองลูกหยีครับ 0800224545 นะฮะ
08 ครับ
เราจะให้ผู้เล่นเกมนะฮะอยู่หน้าจอทีวีเท่านั้น
เท่านั้นครับ
ถ้าใครไม่อยู่หน้าจอทีวีเรามีคำถามแล้วตอบไม่ได้ตัดสิทธิ์ทันทีเลยนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ชื่อจริงชื่ออะไรครับ
ธาริกาค่ะ
ธาริกาโทรจากจังหวัดอะไรครับ
จากจังหวัดตรังค่ะ
จังหวัดตรังรับชมทางช่องไหนครับ
จัง
เพลินใจค่ะ
เพลินใจทีวีนะฮะพี่หยองลูกหยีใส่เสื้อสีอะไรครับ
วันนี้ผม กางเกงสีอะไรเสื้อสีอะไร
เสื้อลายสก๊อตอะค่ะ
เสื้อลายสก๊อตถูกต้องฮะเอาไปแล้วนะฮะธาริกาครับ เป็นเจนิฟูดกล่องใหญ่นะครับ
ใหญ่ฮะ
ป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กค่ะ
ขอให้เล็ก
ขอให้เล็กขอให้เล็ก
ขอให้เล็ก
เล็กครับ
เอาแล้วฮะนี่ป้ายสุดท้ายครับเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
ป้ายสุดท้าย
กล่องใหญ่ค่ะ
ใหญ่ขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่ใหญ่ครับเอาละสายแรกได้รางวัลเลย
เอาแล้วครับ ธาริกานะฮะมีสิทธิ์เปิดป้ายนะฮะเจนิฟูด1 2 3 4 5ป้ายไหนครับ
หมายเลข5ค่ะ
หมายเลข
หมายเลข5เลยนะฮะ 5 เลย
5ขอให้เจอนายพล
5 5อ้าว
เอ้าโหนะฮะได้รับกาแฟนาโนคอฟฟี่นะฮะมูลค่า450 บาทนะฮะยินดีด้วยครับคุณธริกานะครับ
ฝากเบอร์ไว้เลยครับฝากเบอร์ไว้เลยครับ
ฝากเบอร์ที่อยู่หลังไมค์นะครับเอาละครับนี่นะฮะง่ายๆแบบนี้อยู่ที่ดวงของท่านนะครับ
ฮะ
026922818 ถึง 9 นะครับ
โอเค
นี่นะฮะ
สายต่อไปเลยครับ
สวัสดีครับ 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 สงสัยสายจะหลุดเดี๋ยวโทรติดต่อเขากลับมาใหม่นะฮะวางหูให้สนิทด้วยนะครับ
เหมือนสายจะหลุดนะ
026922818 ถึง 9 นะครับ
ฮะ
เจนิฟูดนะฮะดื่มเพื่อสุขภาพแข็งแรงนะครับโทรกันเข้ามาเร็วๆนะฮะเพราะว่าเวลาเรามีน้อยนะครับ
ตอนนี้ยังไม่มีสาย ตอนนี้ยังไม่
ของรางวัลยังมีอีกเยอะนะฮะป้ายนายพลยังไม่ออกนายพันยังไม่ออกนะฮะเจนิฟูดยังไม่ออกนะเสื้อที่ระลึกจากทางรายการก็ยังไม่ออกเพราะฉะนั้นนะรีบโทรกันเข้ามาครับ
มีสายนะ
026922818 ถึง 9 สวัสดีครับ
มาแล้ว
ครับสวัสดีครับ
ชื่อจริงครับ
คุณมานพแก้วสะอาดครับ
มานพโทรจากจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดกาญจนบุรีครับ
กลั้น
จันทบุรีนะฮะรับชมทางช่องไหนครับคุณมานพครับ
พอใจครับ
พอใจ
อยู่หน้าทีวีป่ะครับ
ครับอยู่หน้าทีวีครับ
พี่ต๋องชวนชื่นใส่กางเกงสีอะไรครับ
การครับจากการครับ
สีน้ำ
อะไรนะฮะ
กาญจนบุรี
อยู่กาญจนบุรีเหรอฮะ
<laughs> อยู่การ
ไม่พี่ต๋องใส่กางเกงสีอะไรครับปิดเสียงทีวีด้วยครับ
โอเคสี่ฤดูครับ
ปิดเสียงทีวีด้วยครับ ฮัลโหล
ครับ
คุณครับได้ยินไหมครับ ปิดเสียงทีวีด้วยครับ
ฟังจากโทรศัพท์อย่างเดียวครับ
ฮัลโหลครับ
อยู่หน้าจอทีวีป่ะครับ
ดู
อยู่หน้าจอทีวีป่ะ
ครับครับดูอยู่ครับ
เล่นเลยเล่นเลย
ครับสีแดงครับ
มาครับเอาป้ายแรกนะฮะเป็นเจนิฟูดกล่องเล็กนะครับ
ครับ
อ่า
ป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กกล่องใหญ่ครับ
ครับ
เร็วครับเร็วครับ
เร็วครับ
กล่องเล็กครับ
เล็กนะขอยเล็ก ใหญ่ครับอ้าว
โอ้ไม่เป็นไรครับพรุ่งนี้โทรมาร่วมสนุกใหม่นะครับคุณผู้ชมฝากด้วยนะฮะเวลาท่านโทรมาร่วมสนุกเนี่ยกรุณาปิดเสียงทีวีด้วยนะครับเนื่องจากว่าสัญญาณจะดีเลย์จะได้ยินไม่ชัดเจนนะครับถ้าเกิดว่าได้ยินไม่ชัดเจนเราขอตัดสิทธิ์เลยนะครับ
ฮะ ฮะ
เพราะฉะนั้นแล้วนะฮะโทรเข้ามาได้ครับ 026922818 ถึง 9 สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ชัดเจนชื่อจริงครับ
ชื่อกาญจนาค่ะ
กาญจนาอีกแล้วจากจังหวัดอะไรครับ
จันทบุรีค่ะ
จันทบุรี
จันทบุรีนะฮะรับชมทางช่องไหนครับ
พอใจค่ะ
พอใจพี่หยองลูกหยีใส่กางเกงสีอะไรครับ
สีดำค่ะ
ถูก
โอเค
ใส่เสื้อลายสก๊อตค่ะ
ต้องครับนี่ พร้อมนะป้ายแรกเป็นเจนฟูดกล่อง ใหญ่นะครับกล่องใหญ่นะของกาญจนาป้ายต่อไปเจนฟูดกล่องเล็กหรือเจนฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ค่ะ
ขอให้ใหญ่
ใหญ่ขอใหญ่ขอใหญ่ขอใหญ่เล็กครับ
อ้าวโหพรุ่งนี้โทรมาใหม่นะคุณกาญจนาวางหูสนิทด้วยนะครับง่ายๆสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหเสียงดีครับชื่อจริงครับ
เลวดีค่ะ
ยุวดีเหรอฮะ
เลวดีค่ะ
เอาเลวดีนะฮะโทรจากจังหวัดอะไรครับ
อุทัยธานีค่ะ
อุทัยนะฮะคุณเลวดีรับชมทางช่องไหนเอ่ย
อุทัยธานีโอ
พอใจค่ะ
พอใจพี่ต๋องชวนชื่นใส่เสื้อสีอะไรครับ
สีอะไรไม่รู้แต่หลายจุดค่ะ
หลายจุดหลายจุดอ่ะโทษมา
สีอะไรไม่รู้หลายจุดนะฮะป้ายแรกนะฮะเป็นเจนฟูดกล่องเล็กครับผม
กล่องเล็ก
ป้ายต่อไปเจนฟูดกล่องเล็กเจนฟูดกล่องใหญ่ครับ
เล็ก
กล่องใหญ่ค่ะ
ใหญ่ขอใหญ่ขอใหญ่ใหญ่ครับ
ขอใหญ่ครับผม อ้าวได้ลุ้นนะฮะป้ายสุดท้ายเป็นเจนฟูดกล่องเล็กหรือเจนฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กค่ะ
เล็กขอให้เล็กขอให้เล็กขอให้เล็กใหญ่ครับโอ้น่าจะได้พรุ่งนี้โทรใหม่ครับพรุ่งนี้โทรใหม่
กล่องเล็กขอให้เล็ก โอ้ไม่เป็นไรครับคุณเรวดีครับพรุ่งนี้โทรมาใหม่นะครับอีกหนึ่ง้สายครับสวัสดีครับ
โอ
สวัสดีค่ะ
ชื่อจริงครับ
ชื่อสายชนค่ะ
สายชนนะฮะ สายชน
ค่ะ
โทรจากจังหวัดอะไรครับ
โคราชค่ะ
โคราช
โคราชรับชมทางช่องไหนจ๊ะ
พอใจค่ะ
พอใจ
พอใจนะพี่ต๋องใส่กางเกงสีอะไรครับพี่ต๋องชวนชื่น
อ่ะ
สีส้มๆอะค่ะ
สีส้มๆ
ส้มๆถูกต้องอ่ะเปิดแล้วฮะ
ป้ายแรกครับเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับผมป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
ใหญ่
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็กขอยเล็ก
ขอยเล็กขอยเล็กขอยเล็กเล็กครับเล็กครับ
อ้าวได้ลุ้นครับป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่
ใหญ่
ขอย
ค่ะ
นะครับใหญ่ขอใหญ่ขอใหญ่สุดท้ายใหญ่จริงๆครับ
ใหญ่ เอาละครับมีสิทธิ์เปิดป้ายครับคุณสายชนครับเจนิฟูด1 2 3 4ครับป้ายไหนครับ
หมายเลข1ค่ะ
หนึ่งนะขอให้เจอในพลนะเป็น
หนึ่งเลยฮะ อ้าว
อ้าวได้เสื้อยืดที่ระลึกจากทางรายการของเรานะฮะ
มีสองแบบมีสองแบบ
จะมี 2แบบด้วยกันนะฮะมีแบบแจ็คเก็ตแล้วก็แบบเป็นเสื้อสโมสรเจนิฟูดสมุทรสงคราม
เลือกแบบไหนครับ
เอาแบบไหนครับ
เอาแจ็คเก็ตค่ะ
แจ็คเก็ต
อ๋อแจ็คเก็ตนะครับฝากเบอร์ไว้หลังไมค์ได้เลยนะชื่อที่อยู่นะครับ
ฝากเบอร์ไว้เลยครับ เดี๋ยวเรา พักดื่มเจนี่ฟู้ดกันสักครู่แล้วกลับมาแจกซ่ากันต่อครับ
สักครู่เดียวครับ
สักครู่ครับ เดี๋ยวก็โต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 
ปลาครึ่ง เดือน 6
ดู ดู
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
ม โอ้ยพอเหอะอย่าทรมานกันเลย <laughs> กลับเข้าช่วงที่สองของการแจกซ่านะครับตอนนี้โทรเข้ามาเลยนะครับ
คือคืนตอนบ่าย มาแล้วพี่
มาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรจากจังหวัดไหนครับ
โจ้อุทัยครับ
โจอุทัยนะครับคุณโจชื่อจริงครับชื่อจริง
ชื่อจริงครับผม
ธีรศักดิ์ครับ
คุณพีรศักดิ์จากจังหวัดอุทัยนะครับอยู่หน้าจอหรือเปล่า
พีรศักดิ์
ดูครับดูครับ
ตอนนี้ผมแต่งตัวยังไงเนี่ย
พี่หยองใส่เสื้อสีอะไรครับ
ใส่เสื้อสีอะไร
พี่หยองใส่เสื้อสีอะไรครับผมคุณพีรศักดิ์
สีลายครับ
ลาย <laughs> โอเคเสื้อ
สีลายอ้าว
ลายน้ำตาลลาย
<laughs> โอเค
กางเกงดำละกันนะครับ
แผ่นป้ายแรกนะเปิดแล้วนะฮะเป็นเจนี่ฟูดกล่องเล็กแผ่นต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ครับ
ใหญ่นะครับคุณต๋องเปิดนะครับ
ขอให้ใหญ่ครับผมขอให้ใหญ่เป็น
ขอ ใหญ่ครับ
ใหญ่ครับผม
แผ่นป้ายสุดท้ายครับเป็นเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ครับ
ใหญ่อีกเหรอใหญ่อีกเหรอใหญ่ไหมใหญ่เล็กครับโอ้โห
ขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่โอ้โห ไม่เป็นไรครับ
พรุ่งนี้โทรใหม่นะครับพรุ่งนี้โทรใหม่นะครับสายต่อไปมาเลยครับมาเลย รางวัลใหญ่ๆนะครับรางวัล ยังมีรางวัลอีกมากมายนะครับมากมายนะฮะโทรเข้ามานะครับโทรเข้ามานะครับ026922818นะครับเล่นเกมอย่างเดียว สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ค่ะ
ชื่ออะไรจากจังหวัดไหนครับเร็วนิดนึงครับ
ค่ะชื่อมะปรางค่ะ
ปิดเสียงทีวีด้วยครับคุณ
ฟังจากโทรศัพท์อย่างเดียวครับชื่ออะไรครับดังๆครับ
ค่ะชื่อมะปรางค่ะ
มะปรางเหรอฮะ
จากจังหวัดอะไรครับ
จากจังหวัดตากค่ะ
จังหวัดตากนะครับชมอยู่หน้าจอหรือเปล่าครับ
อยู่ดูอยู่ค่ะ
ผมใส่เกงสีอะไร
ค่ะสีที่
<laughs> สีอะไรผมหยอก
พี่หยองใส่เกงสีอะไรครับ
ค่ะมันดูไม่ชัดแล้วค่ะสัญญาณไม่ดีค่ะ
สัญญาณไม่ดีโอ้โห
เดี๋ยวสัญญาณทีวีหรือว่าสัญญาณโทรศัพท์ครับ
<laughs>
สัญญาณทีวี
ให้เล่นให้เล่นให้เล่นอ่ะเปิด นะฮะถ้าไม่อยู่หน้าจอเราจะไม่ให้เล่นนะแต่ที่คุณเล่นไปเลยนะครับแผ่นป้ายแรกเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับแผ่นป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ เร็วครับเร็วครับ
เร็วครับ ฮัลโหล ขออนุญาตตัดสายนะครับ
โอ
ขออนุญาตตัด้สายนะฮะเนื่องจากว่า
เปลี่ยนแผ่นนะครับ
ผมขอเปลี่ยนแผ่นนะครับ
เปลี่ยนแผ่นเดียวพอเลยนะฮะมาแผ่นแรกแผ่นเดียวพอนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
สุนารีค่ะ
จากจังหวัดไหนครับ
สมุทรสาครค่ะ
สมุทรสาครนะครับชมอยู่หน้าจอหรือเปล่าครับ
ชมค่ะ
ผมใส่เกงสีอะไรตอบเลยฮะ
สีดำค่ะ
โอเคครับแผ่นป้ายแรกเปิดเลยครับ แผ่นป้ายแรกเป็นเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับแผ่นป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
เร็วครับ
เร็วครับ
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็กเปิดเลยครับพี่ต๋อง
ขอให้เล็กนะฮะคุณสุนารีครับผม
ขอให้เล็กขอให้เล็ก เล็กครับแผ่นป้ายสุดท้ายครับเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่สุดท้ายครับ เร็ว
เร็วครับ
กล่องใหญ่ค่ะ
ครับเร็วครับ ใหญ่นะครับขอให้ใหญ่
ใหญ่ฮะขอให้ใหญ่ครับขอให้ใหญ่ครับใหญ่นะฮะ
ใหญ่จริงๆเอาละโชคดีครับคุณได้เปิดแผ่นป้ายรางวัลนะครับเจนี่ฟูด2 3 4ครับแผ่นไหนครับ เร็วครับ
3ค่ะ
แผ่นไหนครับ
3ค่ะ
3เปิดเลยฮะ
3นะขอให้เจอในพลขอให้เจอในพลเป็น
เป็นนายพันนะฮะ
ในพันนะครับได้เงินสด 1,000 บาทนะครับ
เงินสด 1,000 บาทนะครับฝากเบอร์ไว้เลยนะครับฝากเบอร์ไว้เลยนะครับขอบคุณครับแผ่นสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรจากจังหวัดไหนครับ
ชื่ออรุณสวัสดิ์จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
อรุณสวัสดิ์จากจังหวัดสุรินทร์นะครับชมอยู่หน้าจอหรือเปล่าครับ
ค่ะ ชมค่ะ
ผมใส่เกงสีอะไร
สีดำค่ะ
สีดำถูกต้องเลยแผ่นป้ายแรกเปิดเลยนะครับ เป็นเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับแผ่นป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กค่ะ
เล็กขอให้เล็ก
ขอให้เล็กครับขอให้เล็กครับขอให้เล็กเป็น
ขอให้เล็ก เป็นใหญ่ครับโอ้น่าเสียดายพรุ่งนี้โทรใหม่นะครับพรุ่งนี้โทรใหม่นะครับ
ใหญ่นะฮะโอ้ย ครับผม
ไม่เป็นไรนะครับ เราสลับเข้ากันไปเรื่อยๆนะครับแล้วแต่ดวงแล้วแต่ดวงนะครับ แล้วแต่ดวงนะครับ เชิญครับ นะฮะเชิญเข้ามานะครับ
โทรเข้ามานะ 026922818 ถึง 9 นะครับ
ครับยังมีเวลานะครับยังมีเวลาอีก
สุขภาพแข็งแรงต้องนะฮะเจนิฟูดนะฮะดื่มเพื่อสุขภาพนะฮะ
เจนี่ฟูด ฮะ
แก้ได้หลายโรคเลยทีเดียว อันนี้เหรอ
เราจะต้องสับป้ายนะครับเราสับป้ายอ๋อ <laughs> เราสับกันเห็นนะฮะใครโทรติดรับไปเลยนะฮะ
ครับผม
มันกลับหัวกลับหางกันอยู่เนี่ยโอ้โห
เห็นไหม <laughs> โอเคอ้าวมาแล้ว
มาแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรจากจังหวัดไหนครับ
คำภูเมยดงจากจังหวัดสงขลาครับ
จังหวัดสงขลานะครับชื่อคุณอะไรนะปิดทีวี
คำภูเมยดงครับ
คำภูเหรอฮะ
คำภูปิดทีวีครับฟังจากโทรศัพท์อย่างเดียวครับ
ครับผม
ปิดทีวีด้วยฮะคำภูโอเค
ครับผม
พร้อมเล่นฮะอยู่หน้าจอนะครับ
ครับ ครับผม
อยู่หน้าจอพร้อมเล่นนะครับแผ่นป้ายแรกเราจะเปิดเลยนะครับ
ครับผม
แผ่นป้ายแรกเป็นเจนี่ฟูดกล่องเล็กครับแผ่นป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ครับ
ใหญ่นะฮะขอให้ใหญ่ครับ
ของใหญ่ขอใหญ่ครับเป็นขอใหญ่ครับใหญ่ครับผม
ใหญ่ถูกต้องครับ แผ่นป้ายสุดท้ายครับเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กครับ
กล่องเล็กขอเล็กครับขอเล็กครับเล็กครับเอาละเอาละ
เล็กขอให้เล็ก เล็กอ้าว ละพี่น้องชาวสงขลาโชคดีเหลือแผ่นป้ายรางวัล2แผ่นป้ายเจนี่ฟูด2กับเจนี่ฟูด4ครับเลือกแผ่นไหนครับ
เอาสองครับ
2 นะฮะ
เอาสองนะครับ
2 2 2ขอ
เป็น
เป็นโอ้โห
โอ้ ยนะฮะได้
เป็นนายพลฮะ
รับเงินสด 2,000 บาทครับคุณคำภู
ฝากเบอร์ไว้เลยครับฝากเบอร์ไว้เลยครับ
นะฮะสงวนสิทธิ์นะฮะอาทิตย์นี้โทรมาไม่ได้แล้วนะครับต้องเป็นอาทิตย์หน้านะฮะคุณคำภูครับได้รับรางวัลไปแล้ว
ใช่ ได้รับรางวัลแล้ว
ต่อไปครับ
ต่อไปนะครับต่อไปเชิญเลยครับสายต่อไปเชิญเข้ามาเลยนะครับ อ๋อโอ้โหยังไม่มีสายเข้ามาก็เป็นอันว่าแหมวันนี้เวลาก็หมดแล้วล่ะครับเวลาหมดเวลานะครับวันนี้
อ้าว เหรอฮะแม่
เหลือแผ่นนี่แผ่นป้ายสุดท้ายเราเฉลยนิดนึง
แผ่นที่เหลือเป็นนี่นะฮะเจนิฟูดกล่องเล็กมูลค่า
เป็นโอ้โห
2,200 บาทนะครับ
ครับสำหรับวันนี้หมดเวลาครับผมต๋องและหยองนะครับ
<laughs> ผมต๋องนี่หยองอยู่นี่
<laughs> ขอขอบคุณนะครับขอบคุณเจนี่ฟูดผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนะครับ
ครับวันนี้เวลาของเราสองคนหมดแล้วนะฮะพี่หยองลูกหยีพี่ต๋องชวนชื่นลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
오빤 강남스타일.